เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับในผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมหรือซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ โตโยต้าครับ Toyoto Corolla ปี เก้าสี่ ครับ เครื่องเกียร์ดี บอดี้สวย สีสันก็ยังโอเคครับ อาจจะมีซีดมีด้านบ้าง แต่โดยรวมแล้วก็ยังโอเค ไม่น่าเกลียด ช่วงล่างแน่น ยางดอกหนาๆเลยครับ ยางดอกดี ใช้กันได้อีกยาว ภายในสะอาด เกียร์ธรรมดา หน้าต่างมือหมุน ห้องโดยสารไม่เก่าไม่โทรม เบาะไม่ขาดครับ ฟูๆ สวยๆ พร้อมใช้ เล่มเอกสารชุดโอนนะครับ ภาษี หกเก้า เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่สูงเนินโคราชนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สวยๆ คุ้มๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ของเครื่องเดิมๆ คันหน้าบางๆ ล้อเป็นล้อกระทะนะครับ ใส่ฝาครอบแม็กในยางดอกหนาๆเลยครับ ใช้ได้อีกยาว ภาษี หกเก้านะครับ สิงหาหกเก้า เต็มปีครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ